นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สุณาตุเม ภันเต สังโฆ ขอเหล่าเทวารักษ์ทั้งหลาย จงมาเป็นสักขีพยานในการเดินทาง ในโครงการจาริกธุดงค์ธรรมยาตราเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ ในปีนี้ในการอธิษฐานจิตเดินทางจากสถานที่แห่งนี้ สู่พระปฐมเจดีย์ ขอท่านทั้งหลายจงได้มาเป็นสักขีพยาน ร่วมอนุโมทนาสาธุการในการเดินทางในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกตนด้วยเทอญ พวกเราทั้งหลาย ของดอติเรกลาภเสีย ขอสมาทานองค์ ของผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ของดการเที่ยวโลเลเสีย ขอสมาทานองค์ ของผู้ถือเที่ยวบิณฑบาต ไปตามแถวเป็นวัตร พวกเราทั้งหลาย ของดฉันต่างอาสนะเสีย ขอสมาทานองค์ ของผู้ถือนั่งฉันอาสนะเดียวเป็นวัตร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ของดภาชนะที่สองเสีย ขอสมาทานองค์ ของผู้ถือการฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร พวกเราทั้งหลาย ของดโภชนะอันเหลือเฟือเสีย ขอสมาทานองค์ แห่งผู้ห้ามภัตอันนำมาถวายเมื่อภายหลัง ขอสมาทานองค์ แห่งผู้ห้ามภัตอันนำมาถวาย เมื่อภายหลังเป็นวัตร ข้าพเจ้าทั้งหลาย